สนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า อินเตอร์เนชั่นแนล ไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มใยอาหารวิสตรา ดีทีเดรี่ไฟเบอร์
สวัสดีครับห้าโมงเย็นยี่สิบห้านาทีเจาะข่าวเด่นรายการสดนะครับวันนี้คุยกับน้องแบงค์จากชัยนุริตานนท์นะครับสวัสดีครับน้องครับไม่ต้องยกมือฮะไม่เป็นไรนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้องแบงค์นะครับแล้วก็คุณแม่นะครับสวัสดีคุณแม่ธัญญานุริตานนท์นะครับ เหยื่อช่างกล กรุงเทพช่างผมเรียกอย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อสิบมกราคมที่ผ่านมานะครับวันที่น้องแบงค์ออกไปกับเพื่อนใช้มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ปรากฏว่าขากลับเนี่ยแวะคุยกับเพื่อนนักเรียน คือเพื่อนของน้องแบงค์อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แวะคุยกับนักเรียนชำนี้
ใช่ครับ
ซึ่งรวมกลุ่มกันอยู่
ครับผม
นะฮะ ระหว่างที่แวะคุยนั้นจังหวะนั้นมีรถเมล์ผ่านมาบนรถมีนักเรียนกรุงเทพช่าง
ใช่ครับ
แล้วก็กลูกันลงมาทำร้ายเข้าใจว่าเป้าหมายอยู่ที่นักเรียนชำนี้
ใช่ครับ
นะฮะ แบงค์เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับเขา
ไม่เกี่ยวเลยครับ
แล้วก็หลบเข้าไปอยู่ในระแวกนั้นคือหลบซ่อนตัว
ใช่ครับ
สุดท้ายผ่านไปสิบนาทีน้องแบงค์คิดว่าเรื่องคงคลี่คลายแล้วคงไปกันหมดแล้วออกมา ถูกรุมทำร้าย
ใช่ครับ
นะฮะ เรื่องเกิดตั้งแต่สิบมกราแต่ว่าไม่มีข่าว
ไม่มีค่ะ
ไม่มีความคืบหน้าของคดี
ไม่มีค่ะ
คุณแม่
แต่ก็มีที่ว่ามีเขาจำได้คนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตำรวจเข้าไปจับมานะคะ
อืม
จับมาแล้วเขาไปดูตัวจริง แล้วก็ไม่ใช่ก็ปล่อยตัวไปนะคะ
อืม ที่จับมาคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ตอนแรก
ไม่ใช่หรือจำไม่ได้น้องแบงค์
ไม่ไม่ไม่ใช่อะค่ะ
ไม่ใช่เลยครับ
ไม่ใช่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะตอนตอนแรกเขาดูในรูปเขาว่าใช่นะคะ
ใช่ครับ
เออ
พอไปดูตัวจริงแล้วไม่ใช่อะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
คือน้องแบงค์เนี่ยจำได้บางคน
จำได้คนเดียวครับ คือคนที่ฟันคนแรกครับ
จำได้คนเดียวคือคนที่ฟันคนแรก
ใช่ครับ
นะฮะที่เหลือเนี่ยจำไม่ได้
จำไม่ได้เลยครับ
แต่วันที่หลังเกิดเหตุตำรวจจับกุมมาให้ดูตัว
ใช่ครับ
น้องแบงค์ไปดูตัวเลยเหรอฮะ
ดูตัวครับ
เออแล้วปรากฏว่า
ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ใช่เราก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาก็บอกว่าไม่ใช่
ใช่ครับ
นะฮะ วันนี้เชิญมาคุยกันนะฮะไม่มีอะไรที่จะต้องปิดหน้าปิดตาในมุมของน้องก็ นะฮะ
ครับผม
ยังอายอยู่ไหม
ก็ ไม่อายแล้วนะครับ เพราะว่าเวลามันก็ผ่านมานานแล้ว หลายคนก็เห็น หลายคนก็อะไรแล้วครับ
อืม
ก็ไม่มีอายแล้วครับ
นะฮะ อาเป็นกำลังใจให้
ครับผม ครับ
นะฮะคุณแม่ทำงานอะไรฮะ
เป็นกระเป๋ารถเมล์สายหนึ่งสี่ห้านะคะ
กระเป๋ารถเมล์สายหนึ่งสี่ห้าลูกกี่คน
ค่ะ มีสองคนค่ะ
น้องแบงค์เป็น
เป็นคนโต
คนโตและคนเล็ก
ค่ะ แล้วก็คนเล็กอยู่ต่างจังหวัดนะคะฝากป้าเลี้ยง
อยู่ต่าง อยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
นะฮะเขาเรียนพาณิชย์
ค่ะ เขาเรียนการตลาดไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นเด็กช่าง นะฮะ
ค่ะ
เป็นยังไงฮะเราไม่ได้เป็นเด็กช่าง
ใช่ครับ
เรียนพาณิชย์ สายยังไงอะพาณิชย์สายยังไง
พาณิชย์สายการตลาดครับเอกการตลาดครับ
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาแน่
ไม่เกี่ยวนะครับ
วันเกิดเหตุสิบมกราคมสักกี่โมง
สี่โมงครึ่งครับ
สี่โมงครึ่งแล้วยังไงเรากลับจากโรงเรียนมาแล้ว
ครับผม ใช่ครับกลับจากโรงเรียนมาก็มาเปลี่ยนชุดนะครับนัดกับเพื่อนไว้ว่าจะไปซื้อเสื้อที่ปากน้ำ
แล้ว อืม อืม
ก็พากันไปซื้อเสื้อผมก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรทั้งคู่
อืม อืมฮะ
ก็เปลี่ยนชุดแล้วทีนี้ก็ไปหาซื้อเสื้อ
อืม
แล้วพอทีไปถึงร้านเสื้อเพื่อนก็ซื้อเสื้อ
อืม อืม
แล้วทีนี้ของผมมาตังไม่พอ
อืม
ผมก็เลยชวนเพื่อนไปขับรถเล่น
อืม
แล้วทีนี้ก็ไปยูเทิร์นมาเจอเพื่อนของเพื่อน
อืม ครับ
ครับผมแล้วทีนี้ก็มีการแวะเข้าไปคุยกันนะครับ
อืม
ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับ
อืม
ทีนี้แวะกันเข้าไปคุยกัน
อืม
นี่กลุ่มเทพช่างก็มา
ครับ
ก็มาแบบรถเมล์สายยี่สิบห้าครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบมีเสียงตะโกนท้าทายกันนะครับ
อืม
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 แล้วทีนี้ก็กลุ่มทางรถ ที่อยู่บนรถเมล์กลุ่มเทพช่างกรุงเทพช่างนะครับก็วิ่งลงมา
อืม อืม
ทีนี้ก็มีเสียงประทัดนะครับเหมือนจะเป็นระเบิดมั้งครับ
อืม อืม
แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นฝั่งไหน
อืม
เพราะว่าแล้วหลังจากนั้นผมก็ยืนงง
อืม
แล้วทีนี้ก็วิ่งไปหาที่แอบแล้วครับ
ครับไปไกลไหมจากแถวนั้นจากที่ชุลมุนกัน
ครับผม ก็ ไปไม่ไกลมากนะครับ
อืม
ทีนี้ก็ไปหาที่แอบ
อืม
ทีนี้เพื่อนก็ สักพักหนึ่งก็มีการปะทะกันสักพักหนึ่งครับแล้วทีนี้เขาก็วิ่งหายไปไหนกันหมดไม่รู้ครับเพื่อนผมที่ไปด้วย
ครับ อืม อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ
อืม
แล้วทีนี้ผมเห็นมอไซค์จอดอยู่
อืม
ผมก็เลยจะกลับไปเอา
อืม
แล้วทีนี้ผมเห็น มีนักเรียนกรุงเทพช่างคนหนึ่งครับเหมือนจะมองเห็นผม
อืม อืม
แล้วทีนี้ผมก็สตาร์ทรถ
อืม
กำลังจะสตาร์ท
ครับ
เขาก็วิ่งมา
อืม
วิ่งมาทีนี้ก็ฟันเข้า หัวครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็ล้มไปพร้อมรถเลยครับ
อืม
หลังจากนั้นก็โดนฟันรัวเลยครับ
คือมีคนหนึ่งเห็นเราก่อน แล้วก็นำทีมเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ ตอนนั้นเราขึ้นคล่อมรถแล้ว
คล่อมรถแล้วครับ
สตาร์ทรถแล้ว
ใช่แล้วครับ
เพราะเป็นรถที่เราขี่มาเนี่ย
ยังไม่สตาร์ทรถครับ
อืม
ครับผม
นะฮะก็วิ่งเข้ามาเลยฟันหัวมีดอะไรดาบยังไงยาวไหม
เป็นดาบยาวครับ
ดาบยาวเลย
ใช่ครับ
นะฮะเข้าตรงไหนโทษ นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะอาถ้ากล้องจะจับโอ้โหกี่เข็มเนี่ยแม่
ประมาณเจ็ดแปดเจ็ดแปดเข็มนะคะ ช่วงนี้แล้วก็มีด้านหลังเขาด้วยอะค่ะ
นี่นะฮะเข้านี่เลยนะฮะเป็นรอยอย่างนี้เลยนะฮะด้านหัวอักขึ้นได้น้องแบงค์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะด้านหลังด้วย
ค่ะ ด้านหลังด้วยค่ะ แล้วก็ช่วงไหล่เขา
ด้านหลังแผลเยอะเลยไหม
เยอะค่ะ
ไหล่ก็เข้าไปถึงเอ็นเลย
ค่ะ
ตัดเส้นเอ็น
ครับผม
ก็เข้าเข้าไปลึกอะค่ะเขาเขายกอย่างนี้ยกไม่ได้
อืม
ยกได้แค่นิดเดียวอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
นะฮะ แต่ที่น่าตกใจก็คือตอนแรกไอ้เจ้าคนแรกฟันหัว
ครับผม
นะฮะแล้วเราก็ล้มลงไปพร้อมกับรถ
ใช่ครับ
จากนั้นเกิดอะไรขึ้น
แล้วทีนี้ผมก็บอกว่าพี่ผมไม่ใช่ชำนิครับ
อืม
แล้วทีนี้ก็เหมือนแบบว่าเหมือนกับอีกกลุ่มหนึ่งกูเข้ามาแล้วครับเขาไม่ฟังแล้วก็ฟันผมก็เอามือกันศีรษะกันหัวครับ
อืม
แล้วทีนี้วางมือลงมาอีกทีมือก็ห้อยนิ้วโป้งก็หายไปแล้วครับ
เราขอเขาว่าเราบอกเขาว่าผมไม่ใช่ชำนิเรียกพี่
ครับผม
พี่ผมไม่ใช่ชำนิครับเออ
ครับผม แล้วทีนี้พอเขาฟันเสร็จพักหนึ่ง พอเขาฟันเสร็จก็แบบว่า ผมก็บอก พี่พอแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ
อืม
ก็คือว่าตอนนั้นถ้าไหว้ได้ผม ถ้า กราบได้ผมก็จะกราบอะครับ เพราะว่า ไม่ไหวแล้วครับ มันทรมานมากเลยครับ
คือเอามือกันหัวหลังจากนั้นที่เราล้มลงไปเพราะมันกลัวเข้ามาอีกกี่คนประมาณ
ใช่ครับ
นับไม่คง
ประมาณสิบคนครับตอนแรก
ประมาณสิบคน
ครับผม
นะฮะแล้วตอนหลังเข้ามาอีกแล้วฮะ
ตอนหลังก็มีเข้ามาอีกฟันทีละหลายตึบอยู่ครับ
เราอยู่กับพื้นเนี่ย
ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนเลือดอาบแล้วนะตอนนั้นนะ
อาบอะครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เลือดอาบแล้วเนี่ยไอ้ฟันคนแรกโดนหัวแล้วคนต่อมาก็เข้ามาเราก็ ปิด
ใช่ครับ
เอามือลงมาอีกทีนิ้วโป้งเนี่ยหายไปละข้างนี้
ใช่ครับ
นะฮะและนิ้วอื่น
นิ้วอื่นนี่แบบห้อยเลยครับ
คือห้อยแล้วขาดอะแต่ห้อยล่องแร่งอยู่
ใช่ครับ
ตอนนั้นเห็นนาทีนั้นเป็นไงรู้สึก
โหแบบ ผมแบบ เหมือนแบบร้องไห้ทุกอย่างเลยครับ
อืม
มันแบบกลัวมากเลยครับ
ฮะ
แล้วทีนี้ก็แบบ
พยายามจะบอกกับเขาแล้วว่าผมไม่เกี่ยว
ทรมานใช่ครับ
ขอให้เขาหยุดพอได้แล้ว
ครับผมแล้วตอนนั้นคือผมก็ไม่มีแรงที่จะพูดด้วยครับ
เออ นะฮะ ข้างนี้เนี่ย นิ้วโป้งเนี่ยขาดตรงนั้นเลย
ใช่ครับ
อีกสี่นิ้วก็
หลุดครับ แบบห้อยครับ
ห้อย
แต่ยังไม่ขาด
ห้อยล่องแร่งอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ
เป็นภาพซึ่งมีการเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะฮะแล้วข้างนี้
ข้างนี้นี่ผมไม่ได้มองเลยครับ คือไม่กล้ามองแล้วครับ ตอนนั้นนี่ผมได้มองอยู่สองครั้งครับ
อืม
หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้มองอีกเลยครับ
แต่ในที่สุดข้างนี้โดนยังไง
ข้างนี้นี่
ห้อยกี่นิ้ว
ห้อยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ครับ
ก็ห้อยอีกสองนิ้ว
ครับผม
โดยสรุปก็คือมือเรามีสิบนิ้วเนี่ย
ใช่ครับ
โดนฟันจนขาด ไปเลยเนี่ยหลุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยหนึ่งนิ้ว
ใช่ครับ
อีกหกนิ้ว นะฮะ ห้อยล่องแรง
ใช่ครับ
นานไหมที่เราโดนรุมกระทำอยู่ตรงนั้นซึ่งแปลว่าเรายกขึ้นมาดูเราก็ต้องเห็นมันห้อยไอ้คนที่ฟันลงมามันก็ต้องเห็นแล้วนะ
เห็นครับ
แล้วเราก็ขอร้องแล้ว
ครับผม ก็มีหนึ่งในกรุงเทพช่างกล
อืม
มีคนห้ามครับ
เออ
มีคนห้ามบอกเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
เออ
แล้วก็ไล่ออกครับ
ตอนนั้นมันเวลามันคงยาวนานมากสำหรับเรา
ใช่ครับ
เพราะทรมาน
ใช่ครับ
นะนอกจากมีดแล้วยังมีทำร้ายอย่างอื่นไหม
ไม่มีแล้วครับ
แปลว่าอย่างไรฮะคือเข้ามาฟุบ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 แล้วก็ไอ้นี่ออกไปไอ้ชุดใหม่ก็เข้ามาตุ๊บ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 อย่างนั้นเหรอฮะ
ไม่ครับ ก็เข้ามาฟุบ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 เสร็จก็ออกไป แล้วก็แบบเหมือนแบบมาทีละตึบอะครับ มาเหมือนแบบเรียงคิวอะครับ
เรียงคิว
ครับผม มาแบบทีละตึบ แล้วก็แล้วก็ตึบ แล้วก็โดนฟันหัวครับ
ก็แปลว่าไอ้ลุมเราทีแรกนี่ก็กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมือห้อยแล้ว
ใช่ครับ
หัวเลือดเจาะเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
หลังโดนแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็แยกวงออกไปแล้วก็ยังเข้ามาอีกคนละทีฟึบ
ครับผม
ฟึบ
ครับผม
ฟึบ แต่พูดกันตรงๆคือน้องจำใครไม่ได้หรอก
จำใครไม่ได้เลยครับ เพราะว่าตอนนั้นนี่เลือดอาบหน้าครับ มันมืดไปหมดเลยครับ แต่ยังมีสติอยู่ครับ ก็คือ
คิดว่าตายไหมตอนนั้นพูดพี่อาถามมึง
ก็คิดว่า ตอนแรกคิดว่าเป็นฝันครับ
อืม
อยากจะให้เป็นฝันมากเลยครับ วันนั้นเพราะว่ามันน่ากลัวมากเลยครับ
อืมคิดถึงใครอยู่ตอนนั้น
ก็ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงใครมองนิ้วตัวเองคิดว่า โอ้โหเราจะรอดหรือเปล่า อะไรพวกนี้ครับ
ร้องไห้
ใช่ครับ
น้ำตากับเลือดนี่คงแยกกันไม่ออกเลยตอนนั้น
ใช่ครับ
แต่เรายังรู้สึกตัวอยู่
รู้สึกตัวอยู่ครับ
สุดท้ายพอพวกนั้นแยกกันไปปุ๊บ
แยกกันไปปุ๊บ เพื่อนที่ไปด้วยกันนะครับ วิ่งกลับมาช่วย
อืม
วิ่งกลับมา แบงค์เป็นยังไงมั่งอะไรพวกนี้ครับ ก็วิ่งขึ้นมาอุ้ม
อืม
เสร็จผมก็บอกดูมือ ดูมือกูดี ดูมือกูดีเนี่ยครับร้องไห้
พูดได้เลยพูดเอาความรู้สึกตอนนั้นเลยหรือว่าเสียงพูดตอนนั้นคือพูดมึงดูมือกู
ใช่ครับ มึงดูมือกู มึงดูมือกูดิ อย่างเงี้ยครับ
อืม
มันก็ไม่กล้าดูอะครับ แล้วทีนี้ก็อุ้มผมขึ้นมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เข้าซอยครับ เพราะว่าไม่กล้าเอาไปส่งโรงพยาบาลปากน้ำอะครับ
อืม
เพราะเดี๋ยวกลัวจะเจออีกครับ กลัวจะเจอกันอีกครับ
อืม
ทีนี้ก็เข้าซอย ขับรถนานมากครับ กว่าจะถึงโรงพยาบาลนะครับ ผมก็ดิ้นอย่างนี้ครับ เขาก็เตือนสติบอกแบงค์อย่าหลับ แบงค์อย่าหลับไปตลอดทางนะครับ
ก็คือแบงก์ก็ซึ่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
เพื่อนขี่
ใช่ครับ
ออกไปทางปกติก็ไม่กล้าออกไปอีก
ใช่ครับ
เพราะกลัวยังอยู่
ใช่ครับ
เพราะตะกี้สิบนาทีเราออกมามันยังอยู่เลย
ใช่ครับ
ก็กลัวอีก
กลัวอีกครับ
นั่นก็เลยทำให้ระยะเวลากว่าจะไปถึงมือหมอเนี่ยมันช้าไปอีก
ใช่ครับ
เพราะว่าเรากลัวไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ใช่ครับ
ระหว่างนั้นเป็นไงฮะ
ก็แบบทรมานมากครับ ดิ้นนะครับ ดิ้นแบบ
คืออยู่บนมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะซ้อนซ้อนยังไงคือมือก็ห้อยอยู่นะฮะ
ครับผม ใช่ครับ มือเอากองไว้กับตัวครับ
ไว้หน้าตัก
นะครับผม เพราะว่ากลัวมันจะร่วงอีกครับ
คือกลัวนิ้วมันจะขาดไปอีก
ครับ กลัวนิ้วมันจะร่วงลงถนนไปอีกครับ
ตอนนั้นเราได้เก็บนิ้วโป้งมาไหม
ไม่ได้เก็บครับ
ไม่ได้เก็บ
ครับผม
นะฮะ แล้วไปถึงโรงพยาบาล
ถึงโรงพยาบาลเสร็จ ผมก็คิดว่าถึงโรงพยาบาลแล้ว
อืม
ก็คงจะรอดแล้วครับ ก็เลยหลับไปเลย
อืม อืม
ครับผม
ฮะ สุดท้ายเนี่ย ได้ข่าวว่าหมอคงมีคนไปเก็บนิ้วโป้งมาให้
ใช่ครับ เป็นคุณตำรวจครับ
ตำรวจก็ไปเก็บนิ้วโป้งมาให้มาให้หมอ
ครับผม ใช่ครับ
ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็โทษนะน้องแบงค์นะ
ครับผม
นิ้วโป้งพยายามจะต่อแต่ว่ายังไงคุณแม่
ก็เซลล์มันมันไม่ตอบสนองนะคะ ต้องตัดออก
ก็คือต่อก็ไม่สำเร็จ
อืม กลายเป็น ครับผม
ค่ะ
มันไม่ต่อละ
ค่ะ
อีกสี่นิ้วมือขวาเนี่ยก็ต่อกลับมา
ค่ะ
ตอนมันยังบวมอยู่
ค่ะ
ขยับได้ไหมน้องแบงค์
ได้แค่เนี้ยครับ
รู้สึกอะไรไหมข้างใน
ไม่รู้สึกครับ
ยังชาอยู่หมด
ใช่ครับ
รอเส้นประสาทมันเชื่อมกันหน่อย
ใช่
นะฮะส่วนมือนี้ก็สองนิ้ว
ครับผม
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ที่ห้อยล่องแร่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
หมอก็ต่อกลับมา
ใช่ครับ
แล้วหลังตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังรู้สึกอะไรไหม
หลังก็รู้สึกตรงหัวไหล่ครับ เพราะว่ากระแทกแรงก็ปวดแล้วครับ
อืมฮะ
ครับผม
พอเรารู้สึกตัวขึ้นมาแล้วเห็นสภาพเราหลังจากหมอต่อแล้วรู้ว่า นิ้วเนี่ยตอนนี้หายไปแน่ๆก็คือนิ้วโป้งกับนิ้วนาง
ก็คือว่าตอนแรกอะหมอก็มาดู หมอก็บอกว่า จะที่แน่นอนจะมีจะมีนิ้วก้อยกับนิ้วชี้นะ ที่ว่ายังเหลืออยู่แน่ๆเลยครับ
อืมอืม
ก็บอกก็แบบว่าก็ร้องไห้ครับ เพื่อนมาแม่มาก็บอกว่า เหลืออยู่สองนิ้วนะ ข้างขวาเหลืออยู่สองนิ้วนะ อะไรพวกเนี้ยครับ
ร้องไห้อีก
ครับผม
อืม
ก็คือว่าตอนนั้นยังใส่ สายออกซิเจนอยู่เลยครับ
อืม
ก็นอนน้ำตาไหลตลอดอะค่ะ ตอนสายออกซิเจนเข้ารูจมูกเขาอะค่ะ แล้วก็บอกให้แม่พาไปรักษามือพาไปต่อมือให้เขาก็เลยบอกว่าแม่ไม่มีตังค์ไปรักษาหรอกลูกก็รักษาตรงนี้ก็ดีที่สุดแล้ว
อืม
เราจะย้ายไปไหนก็ต้องทำใจบอกเขา
อืม
พยายามบอกเขานะคะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเขาถึงทำใจได้
ช่วงแรกคือ
ตอนแรก ค่ะทำใจไม่ได้เลยค่ะเขาก็มือเขาเพราะว่าเป็นคนที่ว่า เขากลัวค่ะ
ใครก็ทำใจไม่ได้
ค่ะพยายามเขาเขาบอกแม่ให้พาไปรักษามือค่ะที่ว่าเขาเก่งเรื่องมือ ก็บอกให้เขาทำใจยอมรับความเป็นจริงนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเยอะอะลูกแม่พาไปไม่ได้หรอกมันมันก็รักษาแค่นี้แหละ ค่ะ
หมอเขาตอนแรกยืนยันว่าแค่นิ้วก้อยกับนิ้วชี้
ใช่ครับ
แต่ก็จะต่อให้คือนิ้วกลาง
นิ้วกลางนี่คือเขาต่อเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ช่วงปลายมันดำครับ แล้วเขาก็ ผ่านมาสักประมาณสามอาทิตย์ครับเขาก็ผ่าตัดเอานิ้วที่แบบมันใช้ไม่ได้ออกครับ
อืม อืม
แล้วก็ตัดส่วนปลายของนิ้วกลางออกครับ ที่มันดำครับ
คือเนื้อมันเริ่มตายบางส่วน
ค่ะแต่คุณหมอก็ก็เย็บ
นี่คือนิ้วกลาง
ใช่ครับ
ก็เย็บให้อย่างดีอะค่ะคิดว่าจะต่อได้ทั้งห้านิ้ว
ทีแรก
ค่ะ
หมอก็ดี
ค่ะหมอดีมากอะค่ะ
นะฮะ อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่ยืนยันก็คือว่านิ้วชี้กับนิ้วก้อย มือขวาเนี่ยได้แน่ๆนิ้วกลางยังต้องลุ้นอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะนิ้วนางกับนิ้วโป้งตัดไปแล้ว
ใช่ครับ
ข้างนี้น่าจะโอเค
ใช่ครับ
ข้างซ้าย
ใช่ครับ
น่าจะเอาอยู่
ครับผม
นะฮะหลังจากต่อทั้งนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้แล้วเนี่ยนะฮะ หนึ่งอาทิตย์ตอนนั้นคิดยังไงแบงค์
หนึ่งอาทิตย์ตอนนั้นเหรอครับ ก็แบบว่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยครับ ผมก็ไม่
เราจะคิดใช่ไหมว่าไม่น่าเลย
ใช่ครับ
เราไม่น่าจะเข้าไปเราไม่น่าอย่างนู้นเราไม่น่าอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
อืม
ก็แบบว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ห่วงมอไซค์ด้วยครับ
อืม
ถ้าไม่กลับไปเอามอไซค์คือว่าไปเลย นี่ก็คือรอดแล้วครับ ถ้าไม่กลับไปเอามอไซค์ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกครับ
ก็ห่วงมอไซค์
ใช่ครับ
เราก็คิดอยู่ผมผมเข้าใจความรู้สึก
ค่ะ
ว่าไม่น่าเลยไม่น่าเลย
ครับผม
แต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว
ก็ต้องหลายคนก็บอกทำใจให้ยอมรับอะครับเพื่อนก็เป็นกำลังใจให้แม่ทั้งครอบครัวครับ
อืม แต่อาทิตย์แรกมันก็ทำใจไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลยครับ
เคยคิดร้ายแรงที่สุดถึงขนาดไหน
แบบว่า ฆ่าตัวตายได้ครับ
คิดเหรอความความความรู้สึกคิดเหรอ
ใช่ครับเพราะว่า มือมือข้างเนี้ยเจ็บอย่างนี้มือข้างนี้คือนอนตายเลยครับคือมันตายมันยกไม่ได้เลยครับ
แม่รู้ไหมเนี่ย ว่าเขาเคยคิด
รู้ค่ะ รู้ค่ะก็พยายามใกล้ชิดเขาตลอดนะคะ ก็ไปทำงานก็ขอเขาวิ่งรถวันละรอบไม่งั้นก็หยุดมั่งขอลาพักร้อนมั่งอะค่ะ พยายามที่ว่าจะอยู่กับเขาให้มากที่สุด
แม่คงเจ็บปวดคือลูกเราอุตส่าห์ไม่ได้ไปทางสายช่าง
ค่ะ
เพราะใจเขาไม่ได้ไปทางนั้น
ไม่ค่ะ
เรียนพาณิชย์
เรียนพาณิชย์
บอกกับผมก่อนเข้ามาว่าอนาคตก็ทำงานออฟฟิศ
ใช่ครับ
เท่านั้นเอง
ครับผม
จะได้เลี้ยงดูแม่
ใช่ครับ
แล้วยังโดนเนี่ย แม่คิดยังไง
สงสารเขาอะค่ะ ขนาดบ้านอยู่แถวชำนิใช่ไหมคะโรงเรียนชำนิอยู่ใกล้ๆช่างกล
ครับอืม
ก็เขาก็ไม่เรียนเขาเลือกที่ว่าจะเรียนศรีวัฒนาก็อยู่ไกลนะคะก็อยากเรียนก็เรียนไปอะค่ะ
อืม ฮะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก็ไม่ได้ไปเรียนหนังสือที่จะสอบแล้วมั้ง
ค่ะใกล้สอบแล้วอะค่ะ
สอบวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วทำไง
ก็ว่าจะลองไปสอบดูครับ
เขียนหนังสือได้เหรอลูก
มันเป็นสอบผ่านโน้ตบุ๊กอะครับใช้โน้ตบุ๊กอะครับ
อืม
ก็คือว่า
อยากไปสอบ
ใช่ครับ
ก็ไปติดต่ออาจารย์ตลอดนะคะว่าเขาจะช่วยทางไหนได้บ้าง
อืม
แต่อาจารย์เขาก็บอกเขาจะช่วยนะคะ
อืม นะฮะ ก็ยังอยากจะไปสอบ
ใช่ครับ
อยากจะเรียนหนังสือให้จบ
ครับผม
อยากเป็นอะไรจริงๆ
จริงๆนี่คืออยากทำงานในออฟฟิศพวกแต่งตัวดีๆอะครับ แต่งตัวแบบใส่สูทผูกไทอะไรทำนองเนี่ยครับ เพราะว่าด้านงานด้านงานนี้ผมคิดว่าเงินด้านน่าจะเยอะครับน่าจะช่วยเลี้ยงดูครอบครัวได้ครับ
ความฝันนั้นก็ยังอยู่ได้ต่อไป มือนะไม่เป็นปัญหาเราอยากได้อะไร
สิ่งที่ผมอยากได้ครับผมอยากได้ นิ้วเทียมอะครับ นิ้วที่มาช่วยตรงนี้ได้หน่อยอะครับ
อืม
แล้วก็ช่วยจับคนร้ายได้นะครับ
อืมอยากให้จับคนร้ายให้ได้
ครับผม
เราอยากได้นิ้วเทียม
ครับผม
นะ แม่ปลอบใจเขายังไง
ก็พยายามปลอบใจไม่ให้เขาคิดมากนะคะให้เขาอยู่ให้ได้เพราะอย่างน้อยๆเขาก็ยังมีชีวิตอยู่กับแม่
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปอะค่ะคงทำใจไม่ได้อะค่ะ
อืม
ทำใจไม่ได้แน่นอน
อืมแม่เห็นเขาครั้งแรกเป็นไง
ตกใจช็อกไปเลยอะค่ะสามวันแรกนี่ช็อกไปเลย แล้วมามากำลังใจ
คือแม่ยังช็อกเลยนะฮะ
ค่ะช็อกเลยค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็ต้องปลอบใจเขานะ
ค่ะ ช่วงสามวันแรกคือค้างทำอะไรไม่ได้ค่ะนอนไม่ได้กินไม่ได้ค่ะแล้วจะมาดีขึ้นช่วงที่ว่าเขาน้ำตาเขาไหลแล้วเขาก็ยิ้ม เขายิ้มกับแม่นะคะ น้ำตาไหลแล้วก็ยิ้มอะค่ะ ก็เลยพยายามทำใจทำใจให้แข็ง
อืมฮะ
เพราะว่าเขาค่อนข้างที่ว่าจะจะติดแม่นะคะ
อืม ติดแม่
ค่ะเขาติดแม่
อืม ถ้าแม่จะบอกกับผู้ก่อเหตุได้แม่จะบอกว่ายังไง
ก็บอกว่าไม่อยากให้เขาไปทำกับคนอื่นอีกเลย ค่ะ
อืม
ขอให้แค่นี้นะคะไม่ไม่อยากเจอสภาพอย่างนี้อีกแล้วมันหดหู่นะคะ
อืม
ไม่อยากเจอไม่อยากเห็นอย่างนี้อีกแล้ว
อืม คือตอนนั้นที่ช็อกเขาเพราะสงสารลูก
สงสารมากค่ะ
นะฮะ เอาสู้นะ
ครับผม
มีผู้คนมากมายเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเรื่องนิ้วเทียมเดี๋ยวลองประสานดูแต่ต้องให้บาดแผลมันหายก่อน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
พอดีก็มีคนโทรมาเหมือนกันนะคะเรื่องนิ้วเทียม
อืม
เขาบอกว่าถ้านิ้วดีขึ้นเขาจะมาที่บ้านนะคะ
อืม
ค่ะ
นะฮะ แบงค์อยากจะพูดอะไรกับใครไหม
อยากจะพูดกับคนที่ฟันนะครับ
ว่า
อยากจะบอกว่าผมเลือดโชกตัวแล้วครับ จะฟันผมอีกเพื่ออะไรครับ เพราะว่า ถ้าตอนนั้นช่วงวินาทีนั้นนะครับ ถ้าเขาบอกให้กราบ ผมก็จะกราบ
เพียงแต่ผมไม่มีนิ้วให้กราบเท่านั้นเอง
ก็คือว่า ผมเลือดเต็มตัวครับ ผมนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเขาจะฟันผมอีกเพื่ออะไรครับ
ผมก็อยากจะถามเหมือนกัน
ครับผม
ว่าคนเลือดโทรมกายเห็นทุกอย่างอยู่ในสภาพนี้อยู่เฉยๆแล้วจะเข้ามาฟันอีกทำไม
ใช่ครับ
ขอให้โชคดีนะครับ เจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ